สุขสบายแม่นเป็นแฟนกันคือเก่าคิดฮอดซุมหมู่เจ้าจังแว่เข้าส่งเสียงเป็นสำเนียงทางบ้านภาษาอีสานท้องถิ่นหูได้ยินแว่วๆว่ามาแล้ว ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการของยายไผไหผีครับพี่น้องขาวันนี้เรามีเรื่องราวของราชินีหมอลำฮันนี่ศรีอีสานนะครับพี่น้องขาฮันนี่ศรีอีสานเป็นศิลปินนับว่า เป็นศิลปินที่ เสียชีวิตที่เธอกำลังโด่งดังสุดขีดนะคะเสียอุบัติเหตุด้วยรถปิกอัพขณะที่เธอเดินทางกลับจากการแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษรถปิกอัพที่เธอนั่งมาเกิดพลิกคว่ำ หมอลำสาวเสียชีวิตคาที่นะครับพี่น้องขาและตามมาด้วยเรื่องราวอันลี้ลับเรื่องของวิญญาณของฮันนี่ศรีอีสานราชินีลูกทุ่งหมอลำผู้ล่วงลับที่ยังคอยมีเรื่องราวเล่าขานสุดสะพรึงมาอยู่เป็นประจำจนถึงทุกวันนี้และเป็นศูนย์รวมของ ศิลปินหมอลำพี่น้องประชาชนทั่วไปมักจะไปขอพรเออไปกราบไปไหว้ขอพรแม่หลักกระไดสมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่างเช่นศิลปินสาวที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้จนกลายเป็นหลากหลายคนนะครับพี่น้องขาว่าเป็นฮันนี่ศรีอีสานกลับชาติมาเกิดแต่ก็เป็นกระแสของบางคนที่พูดคุยกันนั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์หรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องขา และก็เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสเลยทีเดียวนะครับพี่น้องขาหลังจากที่มีนักร้องลูกทุ่งหมอลำต่างก็ไปไหว้ขอพรที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ให้ประสบความสำเร็จในการเป็นนักร้องหรือการเป็นศิลปินวันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานค่ะ แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะมีชื่อจริงคือสุพินเหมวิจิตร มีชื่อเล่นว่าพินเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นบุตรสาวคนสุดท้องของพี่น้อง สิบสี่ คน ของนายคำพาและนางมีเหมวิจิตร เกิดที่บ้านเมย ตำบลดงลิง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เรียนจบแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จากโรงเรียนบ้านเมยประชาพัฒนา ด้วยใจรักในการเป็นศิลปิน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขณะอายุได้เพียง สิบห้า ปี ก็ได้เข้าสู่วงการหมอลำ เป็นนางเอกหมอลำยอดนิยมอยู่หลายคณะ เช่นดอกฟ้ามหาการ เลิศฟ้าพรสวรรค์ เริ่มต้นบันทึกเทปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในอัลบั้มชุดน้ำตาหล่นบนที่นอน โดยการชักชวนของคุณพ่อดาวบ้านดอน และในขณะนั้นเพลงของฮันนี่ภัสสรบุญยเกียรติกำลังโด่งดัง เธอจึงได้ตั้งชื่อในการแสดงว่าฮันนี่ศรีอีสาน ซึ่งฮันนี่เป็นหมอลำคนแรกและคนเดียวที่สวมชุดว่ายน้ำขึ้นปกมาลัยไทยรัฐ ช่วงนั้นนักร้องหมอลำนิยมตั้งชื่อตามอย่างดารา หรือนักร้องสตริงดังๆอาทิอัมพลภูไทย มาช่า ฟ้าอีสาน และอีกหลายๆคนนะครับพี่น้องคะ และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เธอได้เข้าพบกับบริษัทเยนาวีโปรดักชั่น ได้บันทึกเสียงชุดแรกคือน้ำตาหล่นบนที่นอน จากผลงานเพลงประพันธ์ของอาจารย์ดาวบ้านดอน ด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์และแนวการลำที่ไม่เหมือนใครทำให้เธอประสบความสำเร็จอย่างมาก ต่อมาเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็มีผลงานชุดวอนพี่มีรักเดียวทำให้ฮันนี่ศรีอีสานเป็นที่รู้จัก ของพี่น้องประชาชนแฟนคลับหมอลำทั่วไปนะครับพี่น้องขา และตามมาอีกผลงานทั้งชุดสองได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากแฟนเพลงทั่วประเทศฮันนี่ศรีอีสานจึงได้เปิดวงเป็นของตนเองตามคำเรียกร้องของแฟนเพลงมีวงเป็นเจ้าของได้บัตรที่เนี่ย จวบจนถึงบั้นปลายชีวิตซึ่งเธออยู่ในวงการเพลงระดับชาติแค่หนึ่งปีเท่านั้นก็จากไป ทางต้นสังกัดได้บันทึกเทปชุดบันทึกการแสดงสดด้านหน้าเวทีของฮันนี่ศรีอีสานออกมาหนึ่งชุด ฮันนี่ศรีอีสานจากไปในขณะกลับจากการแสดงที่อำเภอปางกูจังหวัดศรีสะเกษ ด้วยเหตุทางรถยนต์ที่ถนนศรีสะเกษอุบลราชธานีกิโลเมตรที่ เจ็ดถึงหก ตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที ฮันนี่จากไปด้วยอายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะคะพี่น้องคะ และจุดที่ฮันนี่ประสบอุบัติเหตุมีการสร้างศาลไว้เป็นที่ระลึก และในวันครบรอบกับการจากไปของเธอก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตอยู่เป็นประจำก็เป็นการระลึกถึงแม่ฮันนี่ศรีอีสานราชินีหมอลำที่อายุน้อยนะครับพี่น้องขาจากไปทั้งที่ อายุเพียง ยี่สิบ ปี แล้วก็มีเหล่าศิลปินนักร้องหมอลำลูกทุ่งหมอลำหลายคนนำมา cover แล้วก็หลายคนที่ไปขอพรแม่ประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องขา และศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเป็นที่เคารพของเหล่าศิลปินดารานักร้องลูกทุ่งหมอลำต่างก็มาขอพรแม่ฮันนี่เป็นประจำ ที่ล่าสุดน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์หรือน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็มาสร้างปรากฏการณ์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งเคยบอกว่า รักและศรัทธาแม่ฮันนี่มากเคยมาบนกับแม่ฮันนี่ไว้ทำอะไรก็ให้ราบรื่นและประสบความสำเร็จจึงมาแก้บน และเสี่ยงทายให้เลขกับแฟนๆถึงสองงวดติดๆดังที่พี่น้องได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งลวงไหและกระจับเลขจนว่าเป็นทีโด่งดังทั่วประเทศนะครับพี่น้องขาจนตั้งฉายาให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็น ราชินีหมอลำน้อยเออสาวสาวน้อยมหัศจรรย์แบบเยอะแยะมากมายสำหรับฉายาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องขาเพราะว่าก็มีหลากหลายคนที่ได้โชคได้ลาภกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องขาก็นับว่าน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์หรือน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็นพี่น้องขาเป็นหมอลำสาวที่ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่อายุยังน้อยเพราะตอนนี้สื่อใหญ่สื่อดังนะครับพี่น้องขาก็ได้แชร์ออกมาบ้านเนาะบ้านน้องอุ๋งอิ๋งจะสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเปิดไฟโชว์ไฟอย่างสวยงามยิ่งใหญ่อลังการนะครับพี่น้องขาโดยงบประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาทนับว่าประสบความสำเร็จแล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นไอดอลหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะอืม ขนาดพ่อโจก็ ออกมาแชร์บอกว่าภาคภูมิใจ ภูมิใจกับลูกคนนี้ชื่ออุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องขานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องขาสำหรับประวัติเรื่องราวของคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับพี่น้องขาก็หลากหลายผลงานเพลงที่ฮันนี่ศรีอีสานฝากไว้ให้กับแฟนคลับแฟนเพลงพี่น้องชาวไทยนะคะได้รับชมรับฟังกันมาจนถึงปัจจุบันนี้จากเพลงดังตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทำให้มีศิลปินมา cover มากมายเออจนทำให้ชื่อของแม่ฮันนี่ไม่เคยห่างหายไปจากวงการหมอลำเอาล่ะครับมื้อนี้มีเรื่องราวของแม่ฮันนี่ศรีอีสานเบาสู่พี่สู่น้องฟังสำนีสำหรับพี่น้องที่เดินทางไปกราบไหว้แม่ฮันนี่ศรีอีสานก็เดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษได้หรือว่าที่ วัดบ้านเมยก็มีการตั้งศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานไว้นะครับพี่น้องคะสามารถไปกราบสักการะขอพรได้ทุกวันและเวลานะครับพี่น้องคะสำหรับวันนี้ยายไผไหผีค่ะพี่น้องคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ